อ่ะผู้บอกกับการเปิดตัวคราวอย่าง
ครับผมก็อ่าวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่บริษัทของเราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมก็คือ Cloud Entertainment ครับผม
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ครับ ภูมิใจครับเพราะว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาแบบเหมือนเรา
ใช่
ทำงานแล้วเราไม่เคยได้ออกมาพูดเลยว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็เลยจะทำให้คนหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าแบบเออสรุปแล้วว่าบริษัทเราทำอะไรอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ได้พูด
เห็นว่ามีแบบอ่านักแสดงเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเด็กในสังกัดแล้วใช่ไหมวัน
ใช่ค่ะคือจริงๆอยู่
จริง
จริงๆอยู่
จริงๆอยู่
อันนี้คือไปหว่านล้อมหรือหลอกล่อไงบ้างคะบอกเพื่อนยังไงบ้าง
<laughs> เอ่อไม่ใช่ทางตรงค่ะเป็นอ้อมอ้อม
เอาอ้อมมาด้วย
อ้อมมาใช่
วิธีวิธีการคัดเลือกแบบว่าคนที่จะเข้ามาเป็นเด็กในสังกัดเราเราอย่างไรบ้าง
คือจริงๆปีที่ผ่านมาเราเราพยายามเตรียมพื้นฐานของการที่จะดูแลคนให้ได้อยู่ค่ะแต่ว่าจริงๆเนี่ยพอดีว่าเราเหมือนแบบรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็
แล้วเจอกันอยู่แล้วใช่
สไตล์การทำงานเข้ากันได้อยู่แล้วจริงๆก็เลยแบบมาคลอดมาก่อนคนแรกแต่ว่าในปีเนี้ยค่ะเราจะเริ่มรับคนเพิ่มแล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดนะครับ
ส่วน
จะจะจะ cast หรือว่าจะเฟ้นหายังไงสำหรับสำหรับค่ายเรา
อ่าผมผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่การแบบว่าเหมือนจัดเป็นอีเวนต์หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันจะ ทุกคนน่ะสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับเราอะในเราในฐานะค่ายเนี่ยเรามีหน้าที่ในการสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาทำไม่ได้หรือว่าส่งเขาให้ไปได้ไกลกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่า คงไม่ได้จัดเป็นงานแต่คงแบบทำเป็นอีเมลขึ้นมาแล้วให้ทุกคนส่งโปรไฟล์เข้ามาอะไรเงี้ยครับครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเด็กใหม่ทั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นแบบคนที่มีผลงานมาบ้างแล้วแล้วเอามา
จริงๆไม่มีกรอบเลยค่ะอาจจะเป็นทั้งสองได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ขอขอแค่ให้มั่นใจในตัวเองครับ
มี มีดีลส่วนตัวไหมกับแบบว่าเพื่อนๆมาดึงเข้าค่ายเรา
จริงๆยังไม่เคยดีลกับใครเลยใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนมันเพิ่งพอเมื่อสักพักว่าเราคุยกันก่อนอีเวนต์นี่เองค่ะว่าแบบอุ้ยโอเคเราพร้อมแล้วเราดูแลตัวเองได้แล้วเราพร้อมที่จะดูแลคนอื่นได้แล้ว
ไม่ไม่มี
ค่ะพอมาเป็นผู้บริหารจริงๆความรับผิดชอบอะไรใดๆเป็นไงบ้างคะแบบปีสองปีที่ผ่านมา
ครับ เออ
ปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ
หนักหน่วงครับใช่ครับเหมือนกับว่าพอก่อนอันนี้ที่เรา <coughs> โทษครับ ก่อนหน้านี้ที่เราทำงานเบื้องหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะทำแค่เบื้องหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วพอพอเราต้องมาบริหารงานเองปุ๊บอะผมเลยรู้สึกว่า มันยังมีหลายๆอย่างที่เรายังต้องเรียนรู้อีกแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจของเรามันก็ยังไม่เฉียบคมเรายังไม่มีประสบการณ์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมน่าจะต้อง
พัฒนากันอีกเยอะ
พัฒนากันอีกเยอะเรียนรู้กันอีกเยอะครับผม
คือด้วยภาพภาพว่าพวกหนูยังเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยค่ะหลายคนก็จะอาจจะมองว่าเฮ้ยทำจริงหรอหรือว่าแค่ออกหน้าอะไรเงี้ยตรงนี้แบบอยากสื่อสารอะไรกับคนที่แบบอาจจะติดตามอยู่อะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม ทำจริงๆ
ทำจริงสุดๆค่ะนี่ยังไม่ได้นอนกันเลยค่ะ
ไม่แน่นอนเลยครับ
คือคือเราจะข้ามเส้นยังไงบ้างกับบางคนเขาอาจจะสบประมาทเราว่าแบบยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย
แค่แค่แบบเอาออกหน้าอะไรเงี้ย
ที่
ครีตี้ค่ะ
แต่ผมผมว่าก็เข้าใจได้ครับเพราะว่า ก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังทำเบื้องหน้าอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแล้วเบื้องหลังพอเราทำด้วยคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะ ไม่ได้ทำจริงหรอกอะไรเงี้ย
นั่นคือเหตุผลที่ในปีที่ผ่านมาเราพยายามทำงานกันให้ได้
ให้ได้ให้ได้มากที่สุด
ให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วค่อยออกมาเปิดบริษัทแล้วก็พูดตรงๆครั้งแรกเพราะว่าเราจะได้แบบเห็นผลงานเลยว่าว่าเราสามารถที่จะทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลูกค้าที่เราเคยทำผ่านมาทั้งหมดก็คือจะเห็นตั้งแต่แรกเลยว่าเราเนี่ยลงไปตั้งแต่
ใช่
day one เราแบบเข้าไปคุยกับลูกค้ารับดีลลูกค้าแล้วก็เหมือนอยู่ด้วยทั้งแบบ production ด้วยการถ่ายทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีถ้าเราพูดไปก่อนอาจจะแบบไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมีผลงานออกมาแล้วลูกค้าเห็นแล้วอะไรเงี้ยอาจจะพูดได้มากกว่าแค่คำพูดของเรา
ใช่ใช่ใช่
กับกับการร่วมงานของค่ายของเราที่เห็นว่ามันจะมีโปรไฟล์จาก แบรนด์ที่มันไม่ใช่แบบ มันเป็นแบรนด์ global อ่ะที่เราได้ไปร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างที่เราไปได้ดีลดีลใหญ่ๆพวกนั้นมา
จริงๆในปีที่ผ่านมาค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากค่ะเพราะว่าแต่ละแบรนด์ที่เราได้ทำงานด้วยเป็นแบรนด์แบบแบรนด์ใหญ่หมดเลยแล้วก็ยิ่งพอเขาแบบให้โอกาสให้เราได้กระโจนลงไปทำให้เราได้ออกไอเดียเลยยิ่งแบบตื่นเต้นว่าเราจะทำได้แบบ
ใช่ครับ
ตามที่เขาคาดหวังไหม
ใช่ครับก็ขอบคุณ partner ทุกคนนะครับในปีที่แล้วโทษทีเสียงผมหายแล้ว
partner ทุกคนนะคะ ใช่ เออร้องเพลงเยอะไปหน่อย
ขอบคุณ partner ขอบคุณ partner ทุกคนนะครับที่ที่สนับสนุนเรา
แล้วก็ให้โอกาสพวกเราในปีที่ผ่านมา
ใช่ ครับผม
อย่างอย่างคนรอบข้างแบบเขาชื่นชมเราว่าแบบเราสองคนดูแบบโตขึ้นดูแบบ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะ
จริงๆส่วนมากก็จะเป็นคนในบริษัทที่ใกล้มากจริงเพราะว่าปีที่ผ่านมาไม่ค่อยเจอเพื่อนเลยค่ะ
ใช่
ทำแต่งาน
ทำงานอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่
ทำแต่งานใช่ครับ
ค่ะ
คือคือถ้าถ้าพี่ถามแล้วแบบบ้านๆเลยสภาพอยู่ออฟฟิศหนูหนูแบบยังไงมัดผมอะไร
อ่าไม่ใช่สภาพนี้แน่นอน
เอา
หรอก็คือแบบแบบลุยแบบลุยแบบจริงจัง
ใช่
ใช่ครับ
ทำทุกอย่างตั้งแต่คุยลูกค้า
ใช่
ใช่ครับอันไหนในในกระบวนการไหนที่เราคิดว่าเราจะเป็นต้องเข้าเราก็จะเข้าไปดูทุกทุกกระบวนการ
ใช่ ช่วงแรกๆเนี่ยเข้าหมดแต่ว่าพอหลังๆเริ่มมีทีมก็จะมีบางอย่างที่เราแบบสามารถเหมือน
เหมือนส
จะคิดได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือว่า step back ออกมาแล้วรอให้ทีมส่ง feedback มาอะไรเงี้ยเราก็จะคอยเช็ค
ใช่แต่จริง ภาพรวมก็คือยังดูทั้งหมดอยู่
ครับผม
มีเป้าหมายไหมครับว่าสูงสุดของเราของบริษัทเราคืออะไรตั้งกันไว้ไหม
เค พี ไอ
เอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าหนูยังไม่ได้ตั้งขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็อยากจะให้มันได้ดีขึ้นกับปีนี้เพราะว่าอยากจะทำงานที่มากขึ้นกว่านี้สนุกกว่าปีนี้
เออ ใช่ครับแล้วก็
คือที่ผ่านมาก็สนุกแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะทำให้มันแตกต่างมากขึ้นไปอีก
ใช่
ปีนี้โจทย์พวกเรายากขึ้นสิได้ข่าวได้ข่าวต้องรับผิดชอบแล้ว มีทั้ง festival อันหนึ่งที่ต้องดูแลเสร็จ
ใช่ครับ
จริงๆปีที่แล้วเรามีการเรียนรู้กันกับพี่วุฒิไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะตลอดปีที่ผ่านมามีการแบบไปช่วยเบื้องหลังบ้างบางอย่างหรือว่าไปสั่งเกตการณ์
ใช
คิดว่าปีนี้น่าจะผ่านไปได้ค่ะ
ไม่ผ่านไปได้ครับ
ชิลไหม
เป็นกำลังใจให้นะคะ
คือ
บอกได้เดี๋ยวพวกพี่ก็ support ได้ตรงนี้แหละ
เออ
คือผมว่าผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีด้วยครับพอเราได้งานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยครับผมรู้สึกว่าสเกลบริษัทเรามันก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยแล้วมันก็จะทำให้พี่ๆทีมงานตอนนี้ไม่เหนื่อยเกินไป
แต่แต่งานเบื้องหน้าก็ยังไม่เฟด
ยังครับยังครับ
การเบื้องหน้ายังทำอยู่ค่ะ
ถ้าพี่ถามเอาแบบจริงๆภาษาของผู้จัดการนะมันมันรวยไหม่ลูกแบบ เออแบบอยากรู้แบบเออ
มันมันได้กำไรไหม
เฮ้ยไอเลย
หรือว่าหนูอยากอยากอยากหาประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยอ
เออ
จริงๆปีแรกเป็น
ยาก
part การหาประสบการณ์ซะส่วนใหญ่ค่ะปีต่อไปอยากรวยค่ะ
ใช่ใช่
อ่า
อ๋อ
หวังเงินด้วยนะ
ยังค่ะ
หวังเงินหวังกำไรกำไร
ผมอยากรวยตั้งแต่เกิดแล้วครับ
เออ
เอ็นดูแสดงว่าต้องมีทะเลาะกันบ้างแหละ
ไม่ค่อย นะคะถ้าใน part การ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เถียงกันเรื่องงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบ
ใช่แต่แต่ว่าไม่ถึงกับทะเลาะแต่ว่าก็
ใช่ใช่
การทำงานมันเหมือน brainstorm กัน
ค่ะอ่ะก็เลยเอาเอาฝากบริษัทก่อนจะได้ถามวาเลนไทน์ลูกอ่ะ
ครับ
ค่ะก็ฝาก Cloud Entertainment ด้วยนะคะเบื้องหน้าก็ยังรับเบื้องหลังก็รับค่ะ
ครับผม ครับผมยังไงถ้าเอ่อสนใจ อยากร่วมงานกับเรานะครับเรายินดีมากๆนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับ
อ่ะปังๆนะลูกอ่ะวาเลนไทน์เป็นไงลูกวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ซ้อมอยู่นี่ครับ
ใช่ไปทายอยู่นี้ค่ะ
ใช่
ให้นาฬิกากันมา
อ๋อใช่ใช่แต่ว่าคือผมเมื่อวานผมก็ซื้อนาฬิกาให้แล้วก็หลังจากที่ ซ้อมเสร็จก็ให้อะไรเงี้ย
ทำทำไมถึงแบบให้นาฬิกา
จะได้มีเวลาเหรอ
จะได้มีเวลานอน
ที่ตอนตอนแรกผมคิดว่าผมจะให้อย่างอื่นแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเออไหนๆก็ให้แล้วเราเราน่าจะให้อะไรที่มันแบบมีมูลค่าอะไรเงี้ยครับอย่างน้อยถ้าแบบ อย่างน้อยอย่างน้อยถ้าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาขายมันก็จะได้มีราคา
อ้าว
ไม่เผื่อพูดเผื่อ
ค่ะ
ขายได้ รายได้เป็นกำไร
พูดเผื่อ
เออ
ไม่ไม่แล้ว
เสียงหาย
แล้วตอนที่ให้นี่คือเขาไหว้แบบนี้ป่ะคะต้าเหนิงไหว้แบบนี้
ไม่ตอนตอนที่ว่าผมไม่ได้อยู่อะผมกลับไปแล้วครับแต่ว่าคือคือผมมาก็เอาไป
ไม่ได้อยู่
ทิ้งไว้ให้เขาที่ห้องตอนที่ผมไป fitting อะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับ
ยัง ยังเหนือเองคาดหวังไหมว่าวันวาเลนไทน์ฉันจะต้องได้อะไรอะ
จริงๆไม่คาดหวังปีที่แล้วหนูได้หิน หินในดอกหินกับดอกไม้ปลอม
เวอร์
หินกับดอกไม้ปลอม จำได้ไหมที่มันเป็นขวดแก้วอ่ะขวดแก้วมีก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวัง
เอา เออ
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบพูดกดดันนะคะแต่รู้สึกว่ายุ่งมากๆเลยช่วงนี้แล้วก็ไม่คิดว่าเขาแบบจะมีเวลาไป
แล้วเมื่อวานทำลายผมแย่มากคือผมมาซ้อมเอ้ยมาบวงสรวงบวงสรวงเสร็จผมไปโรงพยาบาลชิงยาแล้วผมก็กลับมาซ้อมแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็เอาไปให้เขาอะไรเงี้ย
แล้วก็ซ้อม
ชีวิตมาก
แย่เลย
ตอนตอนนี้เริ่มเป็นการเมาแล้วเริ่มไม่มี
ค่ะแต่ว่าต้าเหนิงถูกใจเนาะถูกใจเนาะ
ใช่
ค่ะ
ถ้าเหนือต้าเหนิงให้อะไรเจ
ยังไม่ได้ให้เลย
ทวงดีเจถูกไหม
เพราะว่าไม่ได้คิดว่าแบบมันจะเหมือนมีอะไรคิดว่าก็คือทำงาน
แล้ว
ไม่เป็นไรแต่ผมไม่ซีเรียส
เลย
ผมไม่ซีเรียส
แล้วมีแผนจะทำงานหนักมีแผนจะไปเที่ยวพักผ่อนอะไรไหม
ตอนนี้ยังเลย
ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่ญี่ปุ่นตอนปีใหม่อะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลุยงานเต็มที่อะครับผม
ยังอย่างปีนี้เป็นวาเลนไทน์ปีเท่าไหร่ของคู่เราแล้วอะ จำได้ไหม
น่าจะปีที่เจ็ด
อุ้ยอะไรที่ทำให้แบบคู่เรามันยังแบบ
ทะเลาะกันตลอดเวลาทะเลาะกันตสุดๆแล้วครับผม
แต่ไม่กลัวใช่ไหมเลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอ
รอดู
รอดูรอดู มีแล้วจะบอก
ครับผม
วันนี้ก็ happy
โอเคอยู่เรื่อย
โอเคเรื่อยๆครับ
โอเค
ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่มานะ